คือเราทำถึงตัว activity dependency เนาะ dependency คือขึ้นอยู่กับใคร activity ตัวนี้ต้องเสร็จก่อนเสร็จหลังอะไรพวกนี้เราก็ต้องจำให้ได้เนาะ ส่วนใหญ่ไอ้ตัว start to finish ไม่ต้องจำหรอก มันไม่ค่อยเกิด ถูกไหม ส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ สาม ตัวแหละ start to start finish to finish แล้วก็ finish to start นะครับ เนี่ยก็คือจาก exercise เมื่อกี้นะครับ เราทำมาแล้ว แล้วเราได้เท่าไหร่ เราได้ทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบ วัน ถูกไหม แต่ไอตัว workshop อะนะครับ ตัว workshop เราเนี่ย ต้องการให้ได้ สอง ปีถูกไหม สอง ปีนี่เขาเท่าไหร่ สอง ปี โอเค สอง ปีมันก็คือ สามร้อยหกสิบห้า วันคูณ สอง ถูกไหม มันก็คือประมาณ เจ็ดร้อย เท่าไหร่ สามร้อยหกสิบห้า คูณ สอง ก็ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบ วัน แต่ตอนนี้ของโปรเจกต์เราอะทำได้ เก้าร้อยหกสิบ วัน มันคือประมาณ สามสิบสอง เดือนนั่นแหละ ดังนั้นมันก็เลยต้องการเขาเรียก compress schedule คล้ายๆว่าเราจะต้องมีการบีบอัดให้โครงการมันอะสั้นลงนะครับ ซึ่งไอตัว compress schedule เนี่ย มันจะประกอบไปด้วย สอง วิธีเท่านั้นนะครับ คืออย่างนี้ วิธีแรกนะ ถ้าคุณดูนะ ตอนแรกอะ normal หมายความว่ามี activity A B C เนี่ย มันเป็นลักษณะของ finish to start ซึ่งไอตัว A B C เนี่ย มันใช้เวลาอย่างละ ห้า วัน ดังนั้นเนี่ย normal ที่จะทำกันโดยใช้คนงานแค่ หนึ่ง คนเห็นไหมหนึ่ง unit มันก็คือ สิบห้า วันนะครับ มันก็จะมี สอง วิธีเวลาการทำให้แบบ schedule มันสั้นลง เขาเรียกว่า fast tracking แปลว่าคล้ายๆ lead เห็นไหมเนี่ยก็เหมือน finish to start แล้ว lead มา สอง วันเห็นปะเนี่ย lead มา สอง วัน ก็คือเขาเรียกว่า fast track ก็คือการทำงานแบบขนานกันคู่ขนานกันเห็นไหมก็คือว่ามันก็คือจะทำให้แบบยังไม่งานนี้ยังไม่เสร็จ ห้า วันเลย เขาก็เริ่มงานที่ สอง แล้วนะครับ ดังนั้น fast tracking อ่ะจากตอนแรก สิบห้า วันเหลือ สิบเอ็ด วันเห็นไหมมันลดไป สี่ วัน แต่ถ้าคุณดูดีๆนะ มันใช้ หนึ่ง unit เหมือนเดิมเห็นไหมแต่ความเสี่ยงมันจะเพิ่มขึ้น เพราะว่างานอันแรกมันยังไม่เสร็จเลย แล้วคุณไปเริ่มงานใหม่ ดังนั้นมีโอกาสที่จะต้อง rework เห็นไหมเนี่ยคือการ compress schedule อันที่ สองเขาเรียกว่า caching caching ก็คือเหมือนเพิ่มคนเห็นไหมเพิ่มคนงานหรือไม่ก็เพิ่ม โอ ที ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของลดระยะเวลาจากตอนแรก ห้า วัน แต่ใช้ สอง unit เห็นไหมสองคน กลายเป็นว่าเหลือ สาม วัน ดังนั้นจาก normal สิบห้า วัน ใช้ caching มันก็เหลือ สิบ วันนะครับ แต่มันก็จะเพิ่มความเสี่ยงนะครับ แล้วก็เพิ่ม cost ด้วยนะครับ เพราะบางทีคุณเคยเห็นไหม area เท่านี้ถ้าเพิ่มคนไปมันก็คือไม่มี area ในการทำงานเนี้ย อาจจะแทนที่จะเพิ่มคนคนอาจจะไปทำความเสียหายก็ได้ ดังนั้นเนี่ยวิธีการทำงานเนี่ยวิธีการ compress schedule ให้มันสั้นลงก็จะมี สอง แบบ เราจะทำยังไงจากเวิร์กช็อปเราอ่ะเก้าร้อยหกสิบวันให้เหลือเท่าไหร่เจ็ดร้อยหกสิบก็คือตอนนี้มันคือประมาณสามสิบสองเดือนเนี่ยสามสิบสองเดือน ซึ่งสามสิบสองเดือนมันก็คือคูณสามสิบมันก็ประมาณเก้าร้อยหกสิบวัน ดังนั้นเนี่ยโจทย์ต่อไปเนี่ยอันนี้ predecessor เก่าถูกไหมมันได้สามสิบสองเดือนดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องเพิ่ม adjust เห็นไหมเป็นหก finish to start คือแทนที่ site development จะสร้างจะทำให้เสร็จครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เริ่มในเดือนที่สามก็ได้อะไรเงี้ยอันเนี้ยก็คือเขาเรียกว่าเปลี่ยนเงื่อนไขเขาเรียก adjust ถูกไหมดังนั้นผมก็จะเอาโปรเจกต์เดิมเนี่ยเก้าร้อยหกสิบวันเนี่ย save as เป็น project compress schedule เนาะก็เป็น ศูนย์ห้า project อ่ะผมใช้ project compression นะครับอ่ะถ้าเรามาดูจากตรงนี้ดูจาก workshop เนาะก็คือเห็นไหมจากตอนแรก finish to start โดยที่ไม่มี lead แต่เนี้ย lead ไปสามเดือนนะครับไปด้วยกันนะนี่ adjust นะกลายเป็นหกอะไร เอฟ เอส สามเดือนคือเก้าสิบวันคือคุณจะใช้สามมันอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่า หก เอฟ เอส ลบ สาม สาม เก้า เก้าสิบ day อย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันถูกไหมอันนี้อาจจากเวิร์กช็อปมันเขียนเป็น month ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมเป็น month เนี่ยเป็น month เห็นไหมเนี่ยเป็น month เนี่ยก็คือแบบว่า lead มาสามเดือนอันที่สอง lead สองเดือนนะครับและก็ lead สองเดือนเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวดูซิว่าตัว Final Duration อ่ะจากสิบสาม สิบสองเดือนหรือเก้าร้อยหกสิบวันจะเหลือเท่าไหร่นะครับเท่าไหร่วะเนี่ยอ่าโอเคทำไปด้วยกันนะถ้าทำทันก็ทำนะ <laughs> มันก็ก็คือเป็น เจ็ด เอฟ เอส ลบหกสิบวันนะไอตัว default พวกนี้สมมติว่าผมเขียนว่า เจ็ด เอฟ เอส ลบหกสิบ มันขึ้นเป็น day เพราะอะไร เพราะตอนที่ผมเซตอะ option ตรงเนี้ยเวลามันแสดงอะไหนวะมันแสดงมันจะแสดงเป็น day เนี่ยผมให้เป็นอะไรเป็น day เห็นป่ะแต่ถ้าสมมติผมคลิกเป็น month ถ้าผมเขียนว่า เจ็ด เอฟ เอส ลบหกสิบ มันเป็นหกสิบ month แต่ตอนนี้ผม default เป็น day มันก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าแปดเนาะแปด เอฟ เอส ลบหกสิบอ่าไม่ต้องเขียน day ก็ได้เจ็ดเหมือนคงเดิม สิบเอ็ด เอฟ เอส ลบเก้าสิบ สิบเอ็ด เอฟ เอส ลบหกสิบโอเคไหมสิบสอง เอฟ เอส ลบหกสิบ อันนี้ไม่เป็นไรปึ๊บ สิบสอง เอฟ เอส ลบหกสิบ ไอ้พวกเนี้ยส่วนใหญ่ ผมจะไม่เพิ่ม resource ผมก็คือใช้วิธีแบบที่เรียก fast tracking มันจะได้แบบ save เงิน แต่จะเพิ่มความเสี่ยงหน่อยนะครับ มีแค่นี้เนาะอ่ะแล้วดูสุดท้ายเป็นที่ไหร่เจ็ดร้อยยี่สิบ วันเห็นไหมก็คือประมาณ สอง ปี ดังนั้นเวิร์กช็อปตัวเนี้ยที่บอกว่าข้อห้าเนี่ยก็คือเนื่องจาก contract อะระบุไว้ในสัญญาต้องไม่เกิน สอง ปี งั้นเรา สอง ปีพอดี นั้นเราก็มีการ adjust เพื่อให้ comply กับสัญญา ดังนั้นผมก็มีการ adjust ตามนี้นะครับเนาะทำได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ วันไหมอันนี้ได้แล้วนะ เจ็ดร้อยยี่สิบ วันก็คือ สอง ปี เห็นไหมเนี่ยคุณเห็นไหมสมมุติว่าเวลาคุณทำอะไรไปสักอย่างหนึ่งอะแล้วมันจะมีสัญลักษณ์ไฮไลท์หมายความว่า ตอนเนี้ยตอนนี้คุณยังไม่ทำอะไรใช่ไหมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าสมมติคุณเอา ยี่สิบหก เอฟ เอส ลบสามเนี่ยไอตัวไฮไลท์ก็คือว่าการที่คุณเปลี่ยนค่าตัวเนี้ยมันจะ impact ตัวไหนบ้าง มันก็จะขึ้นไฮไลท์ให้นะครับอ่าอ่างั้นผมเอา ยี่สิบหก กลับไปที่เดิมเนาะเนี่ยมันก็คือจะเป็น สอง ปีนะครับ ถึงตรงนี้ทำทันไหมก็คือใส่ใส่อย่างเดียวอะถ้าทำไม่ทันก็คือไปเปิดไฟล์ที่ผมแชร์ไว้ให้ แล้วก็เปิดเริ่มทำจากตรงนั้นได้โอเคอันนี้ก็คือวิธีการ compress schedule เนาะดังนั้นเวลาเราทำแผนพวกนี้เราก็ต้องดึงพวกคอนเซปต์ที่อาจารย์สอนน่ะเอาไปใช้นะครับ อันนี้อาจารย์จะเลือกใช้วิธีการเขาเรียก fast tracking นะครับ เดี๋ยวทำเวิร์กช็อปไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันมีวิธีการแบบลดระยะเวลา แต่อาจจะต้องเพิ่มเงินหน่อยอะไรเงี้ยนะครับอ่ะใครทำได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ วันเนี่ยเนี่ยมันต้องไปฝึก ถูกไหมแต่ที่อธิบายมันเป็นคอนเซปต์ทุกคอนเซปต์เลยนะ ที่เอาไปใช้จริงได้ สมมุติว่าเรา compress ได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ วันแล้ว มันก็คือ สอง ปี ถูกไหมตาม contract นะครับอ่ะดูเนื้อหาข้อที่ หก